สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการ Denim Novice อี พี สี่ กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ พอดีว่ามีปัญหาหลายๆอย่างต้องแก้ไขนะครับ ตอนนี้ก็ปัญหาทุกอย่างก็หมดไปแล้วนะครับ พร้อมที่จะทำคลิปต่อนะครับผม โอเค สำหรับ อี พี สี่ เนี่ยนะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ในการ เลือกผ้านะครับว่าเราจะเลือกผ้ายีนอย่างไรนะครับ ที่จะเอามาทำการปั้นเฟดยีนได้อย่างสวยงามนะครับ การเลือกผ้าเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราเลือกผ้าได้ถูกนะครับ ยีนตัวนั้นนะครับก็จะปั้นเฟดออกมาขึ้นริ้วได้สวยงามนะครับ แต่ถ้าเราเลือกผ้าผิดนะครับ เอ่อ เราอาจจะประสบกับความเหนื่อยยากในการปั้นยีนนิดนึงนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเป็นตั้งเลยนะครับ เยอะมากครับ นี่ครับปึ๊บเพื่อมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ไป ในการจะเลือกผ้ายีนนะครับมาปั้นเฟดให้มีความสวยงามนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆรู้จักกับคำคำหนึ่งก่อนนะครับคำนี้ก็คือคำว่า rope dyeing นะครับ rope dyeing เนี่ยคือการย้อมผ้านะครับแบบย้อมเฉพาะเปลือกนอกของตัวเส้นด้ายนะครับผมก็คือถ้าเราพูดถึงนะครับเส้นด้ายที่จะเอามาทอเป็นผ้ายีนใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นเส้นด้ายยืนนะครับเราจะเอาเส้นด้ายตัวนี้นะครับจุ่มย้อมเข้าไปใน indigo นะครับก็คือในครามเนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะย้อมเฉพาะตัวเปลือกนอกของมันนะครับแล้วก็เอามาผึ่งให้แห้งนะครับแล้วก็จุ่มเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็เอามาผึ่งให้แห้งทำอย่างนี้ครับซ้ำๆกันหลายๆครั้งนะครับคือเราจะไม่ได้แช่ เส้นด้ายเนี่ยลงไปในในครามเลยโดยตรงนะครับเพื่อที่จะทำให้แกนกลางของตัวเส้นด้ายเนี่ยยังคงเป็นด้ายสีขาวอยู่นะครับทำให้เมื่อเราเอายีนเหล่านั้นเนี่ยมาทอนะครับ ยีนเหล่านี้จะเป็นยีนที่สามารถที่จะปั้นเฟดได้สวยงามนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับยีนบางยี่ห้อนะครับเขาจะเอาเส้นด้ายนะครับจุ่มลงไปในครามเลยโดยที่ให้ ครามเนี่ยครับหรือ indigo เนี่ยซึมเข้าไปในตัวเส้นด้ายเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตรงแกนกลางของด้ายเนี่ยไม่ได้มีสีขาวอยู่เลยนะครับทำให้ยีนเหล่านี้ปั้นเฟดได้ค่อนข้างยากแล้วก็ปั้นเฟดได้ลำบากเพราะเนื่องจากว่าแกนกลางของด้ายเหล่านี้ไม่ได้มีสีขาวอยู่เลย แล้ววิธีที่เราจะรู้ได้ว่ายีนตัวไหนเป็นยีนที่เกิดจากการทำ rope dyeing เออเราจะรู้ได้ยังไงนะครับเท่าที่ผมศึกษาดูเนี่ยมันก็มีอยู่สี่เทคนิคด้วยกันนะครับโดยเทคนิคแรกเนี่ยเป็นเทคนิคส่วนตัวของผมเลยนะครับก็คือผมจะดูตรงบริเวณ ใต้หูเข็มขัดครับผมนี่ครับการที่เราได้ดูตรงใต้หูเข็มขัดเนี่ยเราจะเห็นแกนกลางของเส้นด้ายอย่างแท้จริงนะเพราะว่าเนี่ยอย่างเช่นอันนี้คือซามูไรนะครับผมยีนซามูไรเนี่ยก็เป็นยีนที่มีชื่อเสียงเรื่องเฟดนะครับอันเนี้ยสังเกตดูนะครับว่าตรงบริเวณแกนกลางของเส้นด้ายนะครับจะเป็นสีขาวฟูๆออกมาเลยนะครับแล้วก็เปลือกนอกของเส้นด้ายเนี่ยก็ยังคงเป็นสีน้ำเงินนะครับล้อมรอบอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นซามูไรรุ่นยางยิวจูเบนะครับหรือผมจะให้ดู ซามูไร ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซามูไร เอส เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับอันนี้ซามูไร เอส เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เห็นไหมฮะก็ตรงแกนกลางของเส้นด้ายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเห็นเป็นสีขาวชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องการเฟดนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าการันตีว่าเฟดได้สวยงามแน่นอนนะครับ หรือจะมีตัวนี้ครับ The FLATHEAD นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาทำ rope dyeing ได้ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยตัวนี้ก็สังเกตดูครับเนี่ยพอเราคลี่คลี่ออกมาจาก ตรงหูเข็มขัดนะตรงด้านใต้หูเข็มขัดเราจะเห็นแกนกลางของเส้นด้ายออกมาค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับผม คราวนี้เรามาดูตัวที่ปั้นเฟดค่อนข้างยากนะครับก็จะมี โมโมทาโร่นะครับผมจริงๆแล้ว คอนเซปต์ของยีนโมโมทาโร่ครับเขา เป็นยีนที่ผ้าบางตัวเนี่ยเขามีความตั้งใจจะให้การเฟดของเขาอะเฟดค่อนข้างยากเพราะเขาอยากจะให้รักษาสีเข้มของยีนเอาไว้ให้คงทนสวยงามนะครับแล้วก็สีก็ไม่ได้ไปติดตามเฟอร์นิเจอร์หรือติดตามอะไรได้โดยง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์หนึ่งของโมโมทาโร่นะครับแต่ถามว่ามันเฟดได้ไหมมันก็เฟดได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะใช้เวลาในการเฟดค่อนข้างยากนะและก็นานกว่านะครับอันนี้ผมอยากจะให้ดูแกนกลางของเส้นด้ายนะฮะเห็นไหมฮะคือเราเราไม่นับเส้นด้ายสีขาวเนาะเพราะเส้นด้ายสีขาวบางครั้งเนี่ยมันก็จะเอามาเป็นด้ายพุ่งเนาะแล้วก็ไอตัวเส้นด้ายที่เป็นเส้นด้ายสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นด้ายยืนสังเกตดูว่าเส้นด้ายที่เป็นสีน้ำเงินของโมโมทาโร่นะครับเออสีเขาจะเข้มมากนะครับเออ คือเราเราแทบจะไม่เห็นเราแทบจะไม่เห็นสีขาวจากจากแกนกลางของเส้นด้ายเลยนะคือถ้าเห็นก็ก็เห็นอยู่นิดหน่อยนะครับคือนิดเดียวเท่านั้นนะครับหรือเนี่ยครับไอตัวนี้ก็จะเป็นงาน collab เนาะก็จะเป็นอ่า Japan Blue โมโมทาโร่นะครับเออก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะว่าเออเนี่ยตรงแกนกลางของเส้นด้ายเขาเนี่ยสีเข้มมากนะครับสีขาวที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวของด้ายพุ่งเนาะซึ่งเนี่ยมันมันจะไม่เกี่ยวกันนะฮะ <laughs> เออจริงๆถ้าใครใจเด็ดๆหน่อยก็ดึงดึงด้ายออกมาดูเลยก็ได้นะ เดี๋ยวก็จะเห็นกันชัดๆอย่างนี้นะครับ เทคนิคที่สองนะครับก็สอบถามน้องพนักงานขายในร้านยีนไปเลยโดยตรงนะครับ ว่าเออพี่ครับผ้าตัวนี้มันเฟดได้สวยงามไหมหรืออะไรเงี้ยครับคือน้องพนักงานขายที่เป็นร้านยีนประเภทนี้เขาก็จะสามารถที่จะตอบได้อยู่แล้วครับว่าเออผ้าตัวไหนปั้นเฟดสวยตัวไหนปั้นเฟดยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเรายังไม่ชัวร์หรือไม่แน่ใจนะครับเราก็เช็คใน Google ไปเลยครับเออเราก็แค่พิมพ์ชื่อรุ่นของยีนนะครับแล้วเราก็ พิมพ์ไปเลยว่าเฟดออกมาเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าผมต้องการจะรู้ว่ายีน The Flathead นะครับรุ่น เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะครับมันเฟดได้ดีขนาดไหนผมก็จะพิมพ์ไปเลยครับ The Flathead เอฟ สามหนึ่งศูนย์ Faded นะครับนะครับพอเราพิมพ์เข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะมี result ออกมาให้เห็นเลยว่าเออยีนตัวนี้มันเฟดได้สวยขนาดไหนนะครับผม อ่าแล้วก็เทคนิคสุดท้ายครับก็คือไปถามเพื่อนๆในกลุ่ม community ของยีนที่ เล่นยีนกันนะครับก็เข้าไปในชุมชนของ Facebook นะครับที่เขาเล่นยีนกันนะครับเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับว่าเออผมอ่ะจอยอยู่ในกลุ่ม Facebook คนเล่นยีนกลุ่มไหนบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้ติดตามเข้าไปแล้วก็ไปสอบถามผู้รู้ในนั้นได้ครับว่าเออถ้าเราซื้อรุ่นนี้มามันเฟดเป็นยังไงมันเฟดสวยแค่ไหนอะไรเงี้ยในนั้นก็จะมีกูรูเยอะนะครับก็มาช่วยกันตอบนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคนะครับที่เราสามารถที่จะเลือกยีนมาปั้นเฟดได้อย่างสวยงามนะครับถ้าเราเริ่มต้นได้ดีเลือกผ้าได้ดีนะครับรับรองว่ายีนเฟดออกมาสวยงามแน่นอนครับคำว่า unsanforized เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ unsanforized เนี่ยหมายถึงผ้ายีนนะครับที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการทำให้หดมาก่อนนะครับในกระบวนการทอของผ้ายีนนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเส้นด้ายนะครับไปลงแป้งนะครับแล้วก็ทำการทอขึ้นมานะครับเราก็จะได้ผ้ายีนที่ค่อนข้างที่จะแข็งแข็งหยาบหยาบเนื้อแน่นๆเลยนะครับแล้วก็คือพอเราเอาไปตัดเย็บยีนเนี่ยยีนก็จะเป็นทรงแข็งๆมีความสวยงามนะครับแต่ว่ายีนเหล่านี้นะครับมันจะต้องเอาไปทำการแช่ก่อนใส่นะครับแล้วก็ยีนเหล่านี้ผ้ามันจะหดนะครับก็คือถ้าเราซื้อมาเนี่ยเอวเท่าไหร่เนี่ยคือเราต้องเผื่อเอวไว้นะครับอย่างน้อยประมาณหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วนะครับเพื่อให้ยีนมันหดนะครับแล้วก็คือวิธีการแช่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำใน อี พี ถัดไปนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะอธิบายอย่างละเอียดให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับมาถึงผ้า sanforized นะครับผ้า sanforized คืออะไรผ้า sanforized คือผ้าที่ ถูกทำให้มีกระบวนการหดของเส้นใยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นผ้ายีนเหล่านี้นะครับ เมื่อทอออกมาเสร็จนะครับ เย็บเป็นกางเกงยีนแล้ว สามารถใส่ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแช่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Iron Heart รุ่นตอง ห้า ตัวนี้นะครับ เป็นผ้าที่ sanforized มาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใส่แล้วก็ปั้นยีนลุยได้เลยนะครับ คราวนี้ข้อสังเกตง่ายๆนิดนึงนะครับ เมื่อเราจับดูว่าอะไรอันไหนคือผ้า sanforized กับผ้า unsanforized เนี่ย เราพอเดาได้อยู่นิดนึงนะครับ คือถ้าผ้า unsanforized เนี่ย มันจะมีความแข็งมีความกระด้างนะครับ แล้วจับเข้าไปเนี่ย เราจะสัมผัสได้ถึงเนื้อเนื้อแป้งของตัวที่มันฝังอยู่ในเส้นใยนะครับ แต่ถ้าเป็นผ้าที่ sanforized แล้วเนี่ยผ้าเขาจะมีความนุ่มนวลของเนื้อผ้าที่มากกว่านะครับ แล้วก็ผ้าจะมีความนิ่มมากกว่าสำหรับคำถัดไปครับคำว่า one wash คือบางครั้งเนี่ยการแช่ยีนสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นยีนเลยเนี่ยเออมันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากเนาะแล้วก็แบบใครที่ไม่เคยได้ศึกษาเรื่องเหล่านี้มาเออเขาก็จะมองว่าเออมันมันค่อนข้างที่จะยากลำบากในการปั้นยีนนะครับ ดังนั้นทางร้านค้านะครับ หรือว่าร้านยีนหรือผู้ผลิตยีนเองเนี่ยเขาก็มีกระบวนการ one wash ให้สำหรับสินค้าบางรายการนะครับ ที่ลูกค้าอยากจะซื้อมาแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับผมผมยกตัวอย่างเช่นแจ็คเก็ตยีนตัวนี้นะครับ เป็นแจ็คเก็ตยีน ที ซี บี ครับที่ผมซื้อมาจากทาง Denimio นะครับ ตัวนี้คือผมสั่งให้ทาง Denimio เนี่ยทำการ one wash มาให้เลยนะครับ ก็คือแจ็คเก็ตยีนตัวนี้จะหดนะครับ แล้วก็พอดีกับตัวผมแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือสังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นผ้ายีนที่เกิดจากการ one wash แล้วเนี่ยจะมีรอยย่นของตัวผ้านะครับ มันจะไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนผ้ายีนที่แบบเป็น unsanforized แบบแข็งๆนะแต่อันนี้คือดูเนื้อผ้าจะมีการหดแล้ว แล้วก็จะมีความนิ่มนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าป้ายหนังบางครั้งมันก็จะหดตามไปด้วยเพราะเหมือนกับเวลาเขา wash เนี่ยเขาก็จะ wash ป้ายหนังลงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งนะครับ ซึ่งบริการ one wash เนี่ยทางร้าน Pronto แล้วก็ทาง Denimio เนี่ยก็เหมือนจะมีให้กับทางลูกค้านะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ หรืออย่างแบรนด์บางแบรนด์เองเนี่ยอย่างเช่น Studio d Artisan เนี่ยนะครับ หรือทาง Momotaro เองเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีกระบวนการ One Wash ให้นะครับ ดังนั้นคือตอนเราไปซื้อเราก็สังเกตดูนะครับว่ามี One Wash ให้กับทางเราหรือเปล่านะครับคำถัดไปที่เพื่อนๆควรจะรู้จักนะครับ ก็คือคำว่า slubby นะครับ ความหมายของผ้ายีนที่มัน slubby เนี่ยก็คือผ้ายีนที่มีความขรุขระนะครับ ผ้ายีนที่มีความหยาบนะครับ คือยีนบางตัวผ้ามันก็จะเรียบๆเนื้อเนียนๆครับ แต่ยีนบางตัวเนี่ยผ้ามันก็จะช่างแบบขรุขระเหลือเกินนะจับดูแล้วโอ้โหมันแบบช่างหยาบกระด้างเหลือเกิน เวลาเฟดมันก็จะเฟดออกมาสวยอีกลักษณะหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ลึกๆเนี่ยครับในความหมายของคำว่า slubby เนี่ยจริงๆการที่ผ้ามันออกมาหยาบได้เนี่ยมันมีสองวิธีด้วยกันนะครับ อย่างแรกที่สุดนะครับผมเรียกมันว่า การหยาบแบบ slub นะครับ slub เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ slub เนี่ยมันก็คือผ้านะครับที่เกิดจากการทอนะครับ โดยที่ด้ายยืนนะครับ มันจะเป็นด้ายที่เกิดจากการปั่นมือนะ แล้วบางทีผ้าไอตัวเส้นด้ายเนี่ยมันก็จะมีความหนาไม่สม่ำเสมอกันนะครับ มันก็จะเป็นด้ายแบบปูดๆนะครับ เป็นช่วงๆไปนะครับ คราวนี้พอเราเอามาทำงานทอขึ้นมานะครับ ผ้ามันก็จะมีความขรุขระขรุขระนะครับ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่าไอ้เส้นด้ายที่เป็นเส้นเส้นด้ายยืนเนี่ยเออมันจะปูดปูดออกมาเป็นจุดๆนะครับเนี่ยครับสังเกตดูของของ PigerWorks ก็ได้นะครับเนี่ยสังเกตดูว่าเออเนี่ยผ้าผ้าเขาก็จะมีการปูดออกมาเป็นจุดๆอย่างนี้นะครับ ผ้าแบบนี้นะครับเขาเรียกจะเป็นผ้าหยาบแบบ slub นะครับอันนี้อย่างตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับเอ่อก็คือ Samurai เอส เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเห็นไหมครับว่าด้ายยืนของเขาเนี่ยจะปูดปูดออกมาเป็นช่วงๆนะครับ เวลาเฟดออกมาเนี่ยก็จะเฟดออกมาเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าผ้าหยาบแบบเน็บเป็นอย่างไรนะครับผ้าหยาบแบบเน็บเนี่ยก็เป็นผ้าที่หยาบอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ผ้าที่หยาบแบบ slub เนี่ยจะเกิดจากความหยาบของตัวเส้นด้ายใช่ไหมครับ แต่ว่าผ้าที่หยาบแบบเน็บเนี่ยจะเกิดจากการทอครับ เครื่องทอที่เป็นเครื่องทอแบบ low tension นะครับ วิธีการทำเนี่ยก็คือเราต้องเจตนาทำนะครับ คือเราจะทำให้ไอตัวเส้นด้ายยืนเนี่ยครับที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยปกติมันจะตึงอยู่ตลอดเวลานะครับ เราจะต้องเจตนาทำให้มันหย่อนบ้าง เพื่อให้เวลาที่เราทอเข้าไปนะครับ แล้วเวลาด้ายพุ่งมันพุ่งเข้าไป แล้วเวลาทอแล้วมันตบให้มันแน่นๆเนี่ยบางครั้งคือเส้นด้ายยืนที่มันหย่อนเนี่ยมันจะเกิดการปูดออกมาเป็นบางช่วงนะครับ มันจะปูดออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆกับไข่ปลานะครับ อันนี้มันก็จะทำให้ผ้ายีนเนี่ยมีความหยาบ แล้วก็มันก็จะเป็นการหยาบอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างจากสลับ คือเราจะเห็นเป็นเม็ดๆไข่ปลานะครับ ขึ้นอยู่ตามบริเวณผ้ายีนนะครับ โดยทั่วไปเลยนะครับ ซึ่งอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นการหยาบของผ้าในอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมีตัวอย่างให้ดู ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ก็จะเป็นผ้ายีน เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ เจ ของซามูไรนะครับ คือเนี่ยถ้าเราดูในในช่วงช่วงของตัวเนื้อผ้าเองนะครับ ไปดูดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีผ้านะครับ ปูดออกมาเป็นบางช่วงนะ เหมือนเหมือนเม็ดไข่ปลาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนที่มันเฟดออกไปบ้างแล้วบางส่วนนะเนี่ยเห็นไหมฮะว่าว่าการเฟดของมันเนี่ยมันก็จะเฟดออกมาคล้ายๆกับเป็นจุดๆเป็นเม็ดๆนะครับ บางคนเขาเรียกว่า snowy effect นะครับเออมันก็คือเป็นการเฟดแบบคล้ายๆกับเหมือนกับละอองหิมะอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเสน่ห์ของการเฟดทั้งผ้าแบบสลับแล้วก็แบบเน็บเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป อยากจะฝากให้อีกสองคำนะครับ ก็คือคำว่า warp กับ wave นะครับ warp กับ wave เนี่ยคืออะไร Warp ครับคือด้ายยืนครับผม weft คือด้ายพุ่งนะครับ ปกติในการทอผ้าให้สำเร็จได้นะครับ มันจะต้องประกอบไปด้วยด้ายยืนแล้วก็ด้ายพุ่งครับผม ด้ายยืนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยในการทอยีนครับ ด้ายยืนมักจะเป็นด้ายที่ย้อมด้วยสี indigo ครับอ่าส่วนด้ายพุ่งเนี่ยบางครั้งก็จะเป็นเส้นด้ายสีขาวเลยนะครับ หรือยีนบางเจ้าเนี่ยนะครับที่เขามีเทคนิคเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะเอาผ้าที่เป็นด้ายสีขาวเนี่ยไปย้อมสีธรรมชาตินะครับ ให้มันเกิดเป็นสีอื่นๆขึ้นมานะครับออย่างเช่นยีนซามูไรนะครับธาตุไฟตัวนี้นะครับ ด้ายยืนนะครับเป็นด้ายสีน้ำเงินนะครับเป็น indigo ธรรมชาติครับ แต่ส่วนด้ายพุ่งครับจะเป็นด้ายสีขาวที่ไปย้อมสีแดงนะครับ ซึ่งสีแดงเนี่ยก็จะเกิดจากสีที่เป็นพืชธรรมชาตินะครับ ย้อมเข้าไปนะครับทำให้เวลาเราพลิกมาดูด้านหลังของกางเกงยีนเนี่ยเราจะเห็นว่าเออทำไมสีไอ้เนี่ยครับตรงส่วนที่มันเป็นสีขาวเนี่ยมันเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับในการทอผ้ายีน แล้วก็เวลาเฟดเนี่ยมันก็จะเฟดออกมามีสีแดงแบบอมๆอยู่นะครับ หรืออย่างยีนนูดี้ตัวนี้นะครับ ยีนนูดี้ตัวนี้ ด้ายยืนนะครับก็เป็น เป็น indigo นะครับแต่ส่วนด้ายพุ่งเนี่ยครับก็จะเป็นผ้าที่ย้อมสีออกเป็นประมาณโทนน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะฮะมันก็จะเป็นน้ำตาลแนวแบบออกเป็นคล้ายๆสีสนิมนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะครับของการใส่เทคนิคเข้าไปตรงบริเวณด้ายพุ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการอธิบายผ้ายีนนะครับในรอบนี้นะครับหวังว่าก็ เพื่อนๆจะได้รับความรู้ที่อัดแน่นนะครับ ซึ่งผมก็พยายามอัดให้ทุกคำเลยนะครับ ในคลิปนี้เพื่อเวลาเราจะได้ไปคุยนะครับ ไปสนทนากับเพื่อนๆนะครับ เราจะได้มีความเข้าใจนะครับ แล้วเราก็สนุกสนานกับการปั้นยีนนะครับ จริงๆ อี พี เนี้ยผมจะสอนเรื่องของทรงกางเกงยีนด้วย แต่ผมคิดว่าเวลามันอาจจะค่อนข้างที่จะมากเกินไปแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าจะยกเรื่องของการเลือกทรงกางเกงยีนเนี่ยไปใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้เรานะครับ แล้วก็ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
Eakko.